สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้มาพาเจ้าโชคมาเล่นนานะครับผม มาเที่ยว พ่อแม่พี่น้อง มาหาของป่า พาเจ้าโชคดีมาหาของป่านะครับ มาเที่ยวป่า พ่อแม่พี่น้อง มาเที่ยวไร่เที่ยวนา <coughs> จับมือพ่อ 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 เขาสำออยเหรอ เจ้าโชคเขาสำออยเหรอ พาเขามาเล่นป่า พ่อแม่พี่น้องนะ มาเดินเล่น มาออกกำลังกาย โชค ปะ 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 เดินไปเล่นทุ่งนาปะ ไปเล่นทุ่งนากันปะ โชค ปะ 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 โชค ปะ ไปเล่นทุ่งนากันปะ ปะ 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 โชค ปะ โน่นไปทุ่งนาปุ๊บ ปะ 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 ไปทุ่งนา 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 มีแต่อยากนอนน่ะ เขามีแต่อยากนอนน่ะ ปะ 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 ขึ้นมา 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 ปะ ไปเที่ยว ไปเที่ยวทุ่งนา ปะ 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 ขึ้นมา ขึ้นมา นะ ไป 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 ไปเที่ยวก่อนครับผม ไปเที่ยวทุ่งนาก่อน เดินเลาะทุ่งนาก่อน พ่อแม่พี่น้อง เดินเลาะทุ่งนาก่อน เอาพี่น้องนะครับผม อันนี้เป็นทุ่งนาของยายซ้ายนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ทุ่งนาของยายซ้ายเขา ปะ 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 สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้พาเจ้าโชคนะครับผม พาเจ้าโชคมาเล่นทุ่งนาของยายซ้าย พ่อแม่พี่น้องนะครับผม ว่าเขาจะอะไรยังไงนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ พามาเล่นทุ่งนากับยายซ้ายก่อนแป๊บหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องนะ อันนี้คือทุ่งนายายซ้ายนะครับผม ทุ่งนา พอดีสาววันมาปรับไว้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ พอดีสาววันมาปรับไว้แล้วประมาณสัก <clears throat> 3 วันที่แล้วนะครับ มาปรับไว้นะครับผม ทุ่งนาก็จะปรับ ตอนนี้ปรับเกือบทุกปีนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง อะไรกันนี่ เขาน่ะ อะไรกันนี่ เอาแล้ว ถ้าเห็นของพ่อละเอาแล้ว เจ้าโชคดีนี่ ทำไมขี้ดื้อแบบนี้ เจ้าโชคดี หืม เป็นโรคอะไร เอาแล้ว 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 เขาชักอารมณ์ไม่ดีแล้ว พ่อแม่พี่น้องนะ พาเขามา โอ้โห เขาเสื้อพ่อใหม่ๆ ขาดหมดนะ ไม่เอา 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 อย่ามาแย่งพ่อ อย่ามาแย่งพ่อ เอาแล้ว เอาแล้ว เจ้าโชคดีนี่ เอาแล้ว เอาแล้ว ชัก เขาชักหงุดหงิดแล้วนะพ่อแม่พี่น้องนะ นี่นะครับผม ก็ทุ่งนาเรียบๆ แบบนี้นะครับผม ที่สาววันจะทำนาปีนี้นะครับผม สาววันจะทำนาปีนี้กับบ่าวต๋อยจะทำนานะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ก็จะมีผืนเดียวนะครับที่ยาวขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวบ่าวต๋อยจะพาเดินเลาะขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปกับเจ้าโชคดีนะครับผม เจ้าโชคดี พาเจ้าโชคดีมาเดินเล่นด้วยวันนี้ เขาไม่รู้เป็นไร เขาอยากฟัดคุณพ่อจังเลย ไม่รู้เป็นโรคอะไร เขาไม่อยากไปด้วยนะ เขาไม่อยากไปด้วย เขาฉุนคุณพ่อนะ คุณพ่อทำไมมามัดหนูไว้แบบนี้ หนูไม่ชอบนะ หนูไม่ชอบเลย หนูจะหมั่นเขี้ยวคุณพ่อแล้วนะ คุณพ่อทำไมมามัดหนูไว้แบบนี้ ไอ้น้อย ไอ้น้อย เนี่ย โชค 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 เรียกเขามาเขาไม่มาสักทีแหละ เขามัวแต่เล่นอยู่ เขาจะไปไหน ต้องฝึกเขานะครับผม ไม่ตามหลังเขาก็ไม่ค่อยได้มากับพ่อเท่าไหร่ เขาเล่นเฉยอยู่นะครับ เล่นตัวอยู่แบบนี้แหละ ไปเดินพาไปแล้วนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นนาของลุงพูนนะครับ ลุงพูนศรีนะครับผม เป็นนาของเขานะครับผม ตอนนี้ แต่ฝั่งนี้จะเป็นนาของยายซ้ายนะครับผม สาววันกับบ่าวต๋อยจะมาทำนาตรงนี้นะครับผม ตรงที่ไถไว้แบบนี้นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ก็มาทำไว้แบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องนะ ดูเขา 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 ไปไหนเอ่ย ดูเขา ไป เดินไปพ่อแม่พี่น้องนะครับ เดินไป นี่แถวบริเวณแถวนี้พ่อแม่พี่น้องนะ นี่ฝั่งนี้ก็ของลุงพูนศรีนะครับผม เนี่ย ของยายซ้ายนะครับผม จากถนนสุดนู้นนะครับ ไปจนถึงเถียงเจ๊ทุ้มนู่นนะครับผม ไปจนถึงเถียงเจ๊ทุ้มนู่น ยายซ้ายจดไว้ประมาณ 56 ไร่นะพ่อแม่พี่น้องนะ เฉพาะพื้นที่นี้นะ เฉพาะพื้นที่นี้ 56 ไร่นะครับผม เอาไว้ทำนานะครับ แล้วก็ทำไร่อีกส่วนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องนะ ทำไร่อีกส่วนหนึ่ง อยู่ท้ายๆ นั่นจะเป็นทำไร่นะครับผม แต่อยู่แถวนี้จะเป็นนานะพ่อแม่พี่น้องนะ นาขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับผม